สวัสดีจ้า มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้ากันจ้าบ่เช้าดอกจ้าก็สายแล้วก็8 โมงกว่าแล้วนี่จ้ะ คืนก็อึมครึมคืนก็ฝนตกจ้ะแต่ก็ตกบ่แห้งจ้าตกพอ ปล่อยๆจ้ะ สาวงามเฮาก็ สปาจ้ะมี ภาพเด็ดๆนำจ้ะเดี๋ยวสิปล่อย ภาพที่หลังค่ะการสปาโคนของสาวสวยเฮา ลืมอายุเลยจ้ะ นั่งสปาโคนจนลืมอายุ นี่จ้ะ บรรยากาศจ้ะ คุณตาก็เอาออกไปแต่เช้าเลยจ้ะมื้อนี้คุณ ไปคัดได้ซ้ำนั่นแหละจ้ะ คัดสปาเขาออกจ้ะ เขาพอกไว้หนาเตอะเลย เอาไปอาบมองหัน แล้วก็สิเข้ามาบรรยากาศ มองนี้จ้าเข้ามาห่มงามๆวิมานอันแสนสวยของนางจ้ะ ฝน นี่จ้ะ มื้อนี้ก็ส่งสิพูนทางน้ำไหลไปจ้ะ พุ่นนางก็สปาอยู่วางพุ่นละจ้ะ สปาจน นี่จ้ะ บรรยากาศกะเขียวนะจ้ะชุ่มช่ำจ้ะ จ้ะ กะขอสวัสดีตอนสายๆกับช่องพังคำแพงชาแนลจ้ะ เมื่อวานเราก็ได้ยินข่าวหลายหลายๆอย่างเทั้งข่าวร้ายข่าวดีเนาะจ้ะ ก็ขอ แสดงความเสียใจกับ การสูญเสียของ คุณยายกับของ ช้างชราช้างป่วยกับช้างที่เป็นเพิ่นเป็นเฮอปีเนาะจ้ะเนาะก็ขอ แสดงความเสียใจกับเจ้าของจากการสูญเสียเราก็บ่อยากให้เกิดเนาะจ้ะ แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับ แม่สมบูรณ์นาโนแล้วก็อีกเชือกหนึ่งที่เพิ่นคลอดเนาะจ้ะเนาะ เกิดแก่เจ็บตายการพลัดพรากการจากมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่มันก็เจ็บปวดเนาะจ้ะก็ขอให้ สู้ต่อไปกับ วิกฤตหนักมากที่พวกเฮา ทั้งประเทศ ทั่วโลกก็ว่าได้เนาะค่ะที่เจอก็ขอเป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ ชาวช้างเองก็เข้าใจกันเนาะจ้ะก็ลำบากแห้ง แม่ควานเองก็รับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างคือกันจ้ะก็มันก็คือกันกันหมดแหละเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจวิกฤตจังซี่เนาะ มารอบนี้เฮาก็ แย่กัน เติบหนึ่งอยู่จ้ะ แย่กัน มากๆเลยก็ขอ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะเนาะ คุณตา โอ้ยสาวสวยเฮาคุณโบกมือไวๆ นี่ก็ คุณตาเฮาจ้า
สวัสดีครับ
จ้ะคุณตากับสปาโคนน้ำมันน้ำนาง ขัดกันได้ซ้ำนี่แหละจ้ะตาก็ปวดแขน ก็ได้ดังๆดาวๆบ่ปานใดก็ล่อพอควานของน้องละอองดาว มา ขัดให้ไหม อีกรอบนึงจ้ะ <laughs> เอาจนทางดาวกันไปเลยจ้ะ นี่ค่ะเอานางมานี่ กับภาพ นี่บรรยากาศสวยสวยงามมื้อนี้ก็บ่ฮ้อนจ้ะ จ้ะ มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนก็มีฮ่ม มีเงา อากาศดีจ้ะมื้อนี้อากาศดี จ้ะเช้าไวๆเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็สิได้เอาบักนัดให้เขาอยู่จ้ะเอาหญ้าให้เขา ต้นสับปะรดก็ได้มาลงแล้วจ้า คุณป้าเพิ่นก็มาลงให้แล้วขอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอขอบคุณหลายๆจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ เมตตาช่องพังคำแพงนะจ๊ะ ที่เมตตาคำแพงขอขอบคุณหลายๆที่เมตตาและให้กำลังใจจ้าที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจมาทักทาย คุณยายเฮาจ้ะ ยายเฮาก็เล่นเสียลืมอายุเลยจ้ะมีภาพเดี๋ยวแม่คอนสิปล่อยภาพเด็ดๆตามกลไปจ้ะ เอาเสียจนแบบ น้ำใจเขาเลยจ้ะ เล่นปาน คิดว่าเจ้าของ ผิวไหวปานมือนั้นเพิ่นสิลงกะละมังล่ะจ้ะ เพิ่นว่าแม่นเพิ่นตัวน้อยแห้ง ตอนนี้ก็ฝนก็ยังลิ่นไปปล่อยอยู่จ้ะพูนเขียว หญ้ากะคุณตากะเกี่ยวเลาะๆนี่ล่ะจ้ะ พักหนึ่งก็สิไป ขยับไปอีกเท่าละน้อยละน้อยเพราะว่ามันก็ ไปทางพุ่นทางพี่กับปรุงพอดีจ้ะมันก็ ฝนมาเรื่อยๆเนาะ ฝนมาเรื่อยๆบรรยากาศมันก็มีฝนไม่หยัง หญ้าก็ งาม พอได้เกี่ยวพอได้หาให้จ้ะ ทางพุ่นก็เป็น ป่ายำๆของเขาจ้าทางเทิงพูน พักไงหนึ่งเขาก็สิขึ้นไป คันเขาอารมณ์ดีเขาก็สิขึ้นไปป้านั่นให้อยู่จ้ะย่างจากนี้ไปจ้ะ ก็เห็นหญ้าจังซี่ก็คิดฮอดช้างทางบ้านเฮาเนาะจ้ะทางสุรินทร์ ทางพี้ก็อุดมสมบูรณ์ทั้งต้น สับปะรดทั้งหญ้ายามฝนจังซี่ก็พอเกี่ยวให้ได้จ้ะ ก็ทางพุ่นก็แล้ง แล้งแห้งไปก็ จังว่าล่ะไปบ้านก็ห่วงเขานำหญ้าเนาะจ้ะช้างอยู่พุ่นก็หลาย หลายแห้งจ้ะอยู่ทางบ้านเฮาก็ได้ การกินก็ บ่ฮู้ว่าสิอุดมสมบูรณ์คือทางพี้บ่นำหญ้านำหยังก็สิหาง่ายบ่เพราะก็ลำบากพ่อควาน แม่ควานที่เพิ่นดูแลน้อยนึงนอกจากพอหาหญ้ายากทางพี้มันก็หาหญ้าง่าย หญ้าก็เขียว คุณยายคะ สาวสวย ค่ะ กระท่อมของคุณตา นี่จ้ะ มาไว้ นอนเบิ่ง ลูกสาวหล่ากินหญ้ายามกลางเว็น บรรยากาศโดยรอบจ้ะ จ้ะบรรยากาศดีอยู่มื้อนี้คือสิหมดมื้อละจ้ะคือสิบ่ฮ้อนดอก นี่ หญ้าหม้องนี้ก็ตาก็เน็บๆไว้จ้ะ มาปลูกเป็นหย่อมๆก็ขึ้นยามฝนนี่จ้ะ ก็ว่าแดดแดดจักหน่อยก็สิตัดให้เขาจ้ะอยู่ใกล้ๆ จ้ะ บรรยากาศเขียวชอุ่ม จ้า สาวงามของเฮาสาวสวยยืนหนึ่งจ้ะ ยืนหนึ่งไปเลย ยืนหนึ่งอยู่เชือกเดียวฝนซ่าไวๆ ตาไปเอาหญ้าไปเปลี่ยนผ้าเอาหญ้าอยู่ตากำลังอาบน้ำแล้ว อัน สู้รบกับสปาโคลนของเขากำลังแล้วจ้ะ ทางน้ำ เดี๋ยวแม่ควานสิได้ ปล่อยคลิปเด็ดๆ ให้แม่แม่ FC ได้เบิ่งว่า นั่งเล่น เล่นลืมเจ้าของขนาดใดจ้ะ <laughs> จ้ะ สาวงามของเฮา สวยยืนหนึ่ง หนึ่งในเลเจนด์ พูนป่าในดงคอนกรีตของเขาจ้ะ สาวสวยของเรา คุณตาอาบน้ำกินข้าวแล้วคุณตาก็พร้อมรบ เปลี่ยนชุดแล้วจ้ะ ไป ออกหาหญ้า เพิ่มให้เขา เพิ่นเศร้าไวๆเศร้าขอเศร้าขอ <laughs> สาวงามของเฮาจ้าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ให้ความเมตตากับคำแพงเนาะจ้าเนาะช่องพังคำแพง ชาแนลค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบน้ำสาวยืนหนึ่งเฮาสวยๆอยู่จังสี่ละจ้า เดี๋ยวแม่ควานสิปล่อยคลิปเด็ดๆที่ นั่งสปาโคน ให้เบิ่งจ้ะ ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นกำลังใจคำแพงในด้วยจ้า ฝากกดติดตามให้คำแพงในช่องพังคำแพง ชาแนลจ้ะ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ในด้วยจ้าเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ